โอเคทุกคน ตอนนี้เฮาก็มาฮอดคิวรถแล้วเนาะ ตอนนี้ นี่ กับสาวปูน้อย <laughs> พากันถ้ารถเนาะท่านผู้ชม เฮาต้องได้ใส่ผ้าปิดปากเนาะ เดี๋ยวเฮาปี้รถนี่ให้สาวปูน้อยก่อน จับไปจับมาຢ້ານເສຍ. ເອົາ เดินทางปลอดภัยเด้อ โอเค ออกไปแล้ว บ๊ายบาย ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີທ່ານຜູ້ຊົມ ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງໄອ້ລົດນະ. ເຊິ່ງວ່າຄລິບນີ້ໄອ້ລົດກໍຈະພາທ່ານຜູ້ຊົມມາ ນີ້ ມາເບິ່ງສາວປູນ້ອຍເນາະ. ຄລິບນີ້ເຮົາຊິໄປສົ່ງສາວປູນ້ອຍ ສາວປູນ້ອຍຊິກັບບ້ານປະເຮົາແລ້ວນີ້ ກັບປະໄອ້ເບວແລ້ວນີ້. ເບວ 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 ເບິ່ງນີ້ ເອີຍ ເຮີ້ຍ ໂຊທ້ອງລະ. <laughs> ເຊິ່ງວ່າດຽວນາປູກໍຊິກັບປະມັນແລ້ວ. ເຊິ່ງວ່າມື້ນີ້ສາວປູນ້ອຍຊິກັບບ້ານແລ້ວເນາະທ່ານຜູ້ຊົມ ຊິກັບບ້ານປະເຮົາແລ້ວ. ດຽວຈັກໜ້ອຍເຮົາຊິໄປສົ່ງສາວປູນ້ອຍຢູ່ຄິວລົດເນາະ ແລ້ວກໍສາວປູນ້ອຍຊິຂີ່ລົດຢູ່ຄິວໄປ ຢູ່ຄິວຜາອຸດົມໄປຫ້ວຍຊາຍພຸ້ນເນາະ. ເພາະວ່າຊ່ວງນີ້ລົດກໍຄ່ອນຂ້າງທີ່ຈະບໍ່ທ່ຽວປານໃດເດ້ ເພາະວ່າມັນຊ່ວງໂຄວິດມັນເລີ່ມແຜ່ລະບາດອີກແລ້ວເນາະ. ດຽວນີ້ກໍໃກ້ຊິຮອດໂມງແລ້ວທ່ານຜູ້ຊົມ ໃກ້ຊິຮອດໂມງລົດອອກແລ້ວ. ດຽວເຮົາຊິຂີ່ລົດຈາກເຮືອນນີ້ໄປຄິວລົດກ່ອນເນາະ. ນີ້ເລີຍ ເບິ່ງຕອນນີ້ຄືວ່າພາກັນນັ່ງຖ້າຢູ່ນີ້ເນາະຕອນນີ້. ນີ້ ດີໃຈບໍ່ໄດ້ກັບບ້ານ? <laughs> ວ່າ
ມື້ໜ້າຄ່ອຍມາຢາມໃໝ່ເນາະ.
ໄປລະມື້ໜ້າມາຢາມໄອ້ເບວເດີ.
ໄອ້ເບວໃຫຍ່ແລ່ນພຸ້ນນະ ຈຶ່ງກັບມາອີກເນາະ.
<laughs> ໂອເຄເນາະທ່ານຜູ້ຊົມ ເຊິ່ງວ່າດຽວເຮົາຊິໄປຖ່າຍຢູ່ຄິວລົດໃຫ້ທ່ານຜູ້ຊົມເບິ່ງອີກ ເພາະວ່າຕອນນີ້ເຮົາຢູ່ເຮືອນເນາະ ເຮົາກຽມຊິອອກໄປແລ້ວ ເພາະວ່າດຽວຈັກໜ້ອຍລົດມັນກໍຊິອອກ ເພາະວ່າມັນໃກ້ຊິຮອດໂມງແລ້ວເດ້ນີ້. ດຽວລົດອອກ ດຽວບໍ່ມີລົດໄປຕື່ມເດ້ ເພາະວ່າຊ່ວງນີ້ນີ້ລົດຂຽມເນາະ ໃຫ້ລົດທີ່ວ່າບໍ່ຄ່ອຍທ່ຽວຫຼາຍປານໃດຊ່ວງນີ້ ເພາະມັນເປັນຊ່ວງໂຄວິດ. ໄປ ດຽວເຮົາໄປເຈີກັນຢູ່ຄິວລົດເລີຍເນາະທ່ານຜູ້ຊົມ. ໂອເຄທຸກຄົນ ຕອນນີ້ເຮົາກໍມາຮອດຄິວລົດແລ້ວເນາະ ຕອນນີ້ ນີ້ ກັບສາວປູນ້ອຍ <laughs> ພາກັນຖ້າລົດເນາະທ່ານຜູ້ຊົມ. ເຮົາຕ້ອງໄດ້ໃສ່ຜ້າປິດປາກເນາະ ເພາະວ່າມາວ່ານີ້ມັນຫຼາຍຄົນທ່ານຜູ້ຊົມ. ຊ່ວງນີ້ໂຄວິດມັນກຳລັງແຜ່ລະບາດອີກເນາະ ເຮົາກໍເລີຍປ້ອງກັນໄວ້ຊະ. <coughs> ວ່າຕອນນີ້ເຮົາກໍຢູ່ຄິວລົດ ຄິວລົດເມືອງຜາເນາະນີ້ເນາະ. ນີ້ ລົດທີ່ວ່າກຽມຈະອອກໄປແມ່ນຄັນນີ້ ເຂົາເຈົ້າວ່າ ລົດວີໂກ້ນີ້ແຫຼະ. ດຽວຈັກໜ້ອຍເຂົາເຈົ້າກໍຊິອອກໄປແລ້ວເນາະທ່ານຜູ້ຊົມ ເພາະວ່າເຂົາເຈົ້າວ່າຄົນກໍຫຼາຍເຕີບລະ ໄດ້ຫຼາຍຄົນລະ. <coughs> ນີ້ ເຊິ່ງວ່າປີ້ກໍໄປຊື້ມາແລ້ວເນາະທ່ານຜູ້ຊົມເນາະ. ນີ້ ແຕ່ວ່າປີ້ເຮົາກໍໄປຊື້ມາແລ້ວເນາະ ມື້ຕະກີ້ກີ້ເນາະ ໄປຊື້ມາແລ້ວ. ລູກອັນຜາອຸດົມໄປຮອດຫ້ວຍຊາຍກໍ 50,000 ກີບທ່ານຜູ້ຊົມນີ້ 50,000 ກີບເນາະ. ທ່ຽວໄປທ່ຽວມາກໍ 50.
ຖືວ່າตอนนี้เราก็นั่งท่ารถ นั่งท่ารถอยู่นี่แหละเดี๋ยวจักหน่อยเขาเจ้าก็สิออกไปซึ่งว่าสาวผู้น้อยก็ขี่รถไปห้วยทรายเนาะไปลงอยู่แถวบ้านดอนแถวนี้บ่ บ่อนแถวเขาเจ้าให้ลงแล้วก็สิได้ขี่รถต่อจากนั้นไปเฮือนอีกเนาะเพราะว่าเฮือนก็อยู่บ้านที่ขี่รถต่อจากห้วยทรายไปประมาณชั่วโมงหนึ่งพุ่นน่ะท่านผู้ชมเอ้ยบ่ฮู้ว่าใส่ผ้าปิดปากได้ยินอยู่บ่ <laughs> ถามสาวผู้น้อย ดีใจบ่ได้กลับบ้าน <laughs> นะ
<laughs> อีตอบได้เลย
ดีใจบ่ ดีใจบ่ได้กลับบ้าน <laughs>
<laughs>
ดีใจหรือเสียใจที่ได้กลับบ้านนี่ <laughs> ว่าสาวผู้น้อยฟ้าวกลับบ้านเนาะเพราะว่า เดี๋ยววันที่29นี่ก็เป็นวันเกิดน้องแล้วเนาะ แม่โทรบอกให้กลับไปอันนั้นไปวันเกิดน้อง เพราะว่า เดี๋ยวจักหน่อยน้องบางเทื่อน้องสิได้ไปเรียนก็สิบ่ได้จัดให้เนาะ ก็เลยฟ้าวกลับ แต่ว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงโควิดเด้ ต้องได้ฟ้าวเที่ยวไปเที่ยวมาเพราะย้านเขาเจ้าล็อกดาวน์เนาะย้านเขาเจ้าปิด
ปิดเมือง
เขาเจ้าปิดเมืองนี่ถือว่าบ่ได้ไปบ่ได้มาอีกแหละ <laughs>
เดี๋ยวเขาถ่ายจักหน่อยเขาก็ขึ้นรถแล้วเนาะ เดี๋ยวเขามาเบิ่งตอนเฮาขึ้นรถ <laughs> ไปปะสำหรับกับเพื่อนคนเดียว
<laughs> เดี๋ยวสาวผู้น้อยก็สิกลับบ้านปะเนาะเดี๋ยวเราก็สิได้ขี่รถจักรกลับเรือนคนเดียวแหล้วท่านผู้ชมเอ้ยขี่มากันสองคนเดี๋ยวจั่งได้ขี่คนเดียว มองแล้วบัดนี้บ่มี <coughs> มีไผอยู่
คู่ผิดกัน
มีไผอยู่เรือนนำบัดนี้
<laughs> คู่เถียงกัน
<laughs> มีไผอยู่เรือนนำเนาะ มองแล้วบัดนี้ สวัสดีสิพาท่านผู้ชมย่างเบิ่งเลาะแถวนี้เนาะใส่ผ้าปิดปากก่อน คนหลาย นี่ก็เป็นคิวรถเนาะ นี่เป็นคิวรถของเมืองผาอุดมเลยนะเนาะ นี่ให้ท่านผู้ชมเบิ่งอ้อมๆมานี่ แต่ว่าเขาเจ้าว่ารถคันนี้เนาะสิออกเนาะนี่รถวิโก้คันนี้แหละสิออกไปนะ เดี๋ยวเราก็ท่าจักหน่อยพุ่นสาวผู้น้อยกำลังแลกเน็ตนำเพิ่นว่า <laughs> ลืมวิธีแลกเน็ตหลักเจ็ดแล้วเพิ่นว่ามาอยู่พี่ดน มาอยู่พี่ดนบ่ได้ใช้หลักเจ็ดแล้วก็ซึ่งว่าเราก็กินข้าวแล้วก็พากันออกมาเนาะ คิดว่าสาวผู้น้อยเดินทางไปคงจะบ่อยากกินข้าวเทื่อได้แล้วแลกเน็ตหลักเจ็ดหั่นได้แล้ว โอ้โห ซึ่งว่ามื้อนี้อากาศดีเนาะท่านผู้ชมเนาะ อากาศดีเลย ฝนคือสิบ่ตกอยู่มื้อนี้อ่ะเดี๋ยวเราปีรถนี่ให้สาวปูน้อยก่อนจับไปจะมายัดเสีย <laughs> หนึ่งเสีย หนึ่งเสียซะแล้วเรื่องเลย เดี๋ยวจักหน่อยเราสิมาถ่ายท่านผู้ชมเบิ่งอีกเนาะ เพราะว่าตอนนี้เรากำลังท่ารถอยู่เดี๋ยวจักหน่อยรถสิออกแล้วค่อยมาถ่ายเบิ่งอีก เพราะว่าตอนนี้เราสินั่งลมสาวปูน้อยจักหน่อยนึงก่อนเนาะ ไปเดี๋ยวเราไปเบิ่งตอนที่ว่ารถจะออกเลยเนาะ โอ้นี่เลยนะทุกคนซึ่งว่าตอนนี้ สาวปูน้อยได้ขึ้นรถไปแล้วทีนี้ เข้าไปอยู่ในหัวรถหมดละ ตอนนี้ถือว่ารถเขาเจ้าก็เตรียมสิออกเดินทางหมดแล้วเนาะ นี่ ผู้โดยสารก็ขึ้นรถเต็มกันละ คนเข้าไปรีอยู่ในหมดละ สาวปูน้อยอยู่ในหัวรถหมดแล้วท่านผู้ชมเอ้ย เพิ่นสิเดินทางกลับป่ะละ เข้าไปรีอยู่ในพุ่น เดินทางปลอดภัยเด้อ ไปฮอดแล้วบอกเดี๋ยวจักโมงแล้วเดี๋ยวนี้ ไปห้องแคบเบิ่ง ไปฮอดพุ่นแล้วก็แซดบอกไง แต่ว่าสาวปูน้อยได้ขึ้นไปนั่งอยู่ในหัวรถแล้วนะท่านผู้ชมเนาะ เอาไปนั่งอยู่ในพุ่นแล้วเดี๋ยวเพิ่นก็สิเดินทางกลับบ้านพาไปฮอดพุ่นแล้วก็ให้เพิ่นแซดหาเนาะแซดหาโทรมาหาเฮา แล้วเฮาก็สิฮู้ว่าเพิ่นเดินทางไปฮอดพุ่นแล้ว เพราะเดี๋ยวนี้ก็สวยแล้วท่านผู้ชม ตอนนี้ก็สวยแล้วเนาะเพราะว่ารถว่าจะออกไปแต่เช้าเดี๋ยวว่าท่าคนเนาะเดี๋ยวนี้ฮอดประมาณ10โมงแล้วติ ก็สิเริ่มออกเนาะ เดี๋ยวเฮาสิ หาเจ้าของรถเขาเจ้ากำลังเช็คปี้เนาะเขาเจ้ากำลังเช็คปี้ตอนนี้ เดี๋ยวเขาเจ้าก็สิออกไปแล้ว เบิ่งไล่ให้แล้วบ่ เอา เดินทางปลอดภัยเด้อ อันแห้งอะ เดี๋ยว ถ้ารถเขาเจ้าออกไปแล้วเราจึงสิเดินทางกลับเฮือนเนาะ นี่เลยนะ นี่เป็นคิวรถอยู่เมืองผาอุดมนะท่านผู้ชม คิวรถเมืองผาอุดมไปห้วยทรายนะ ตรงนี้ไปก็น่าจะช้านิดนึงเพราะว่าทางมันบ่ค่อยดีปานใดท่านผู้ชมเว้ย ทางเป็นขุมเนาะทางนี่มีโอกาสจะถ่ายทาง มีโอกาสได้ไปห้วยทรายเนาะจะถ่ายทางกันให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งนำกันว่าเป็นแนวใดไปมาลำบากส่ำใดเนาะ โอเคออกไปแล้ว เดี๋ยวคลิปนี้เรา ก็สิเดินทางกลับเฮือนเลยเนาะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเด้อเดี๋ยวเราก็สิเดินทางกลับเฮือนเนาะคลิปนี้เราก็ปิดคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าค่อยมาเจอกันใหม่ บ๊ายบาย เอา เดินทางปลอดภัยเด้อ